สนุกคิดคณิตศาสตร์เรื่องการคาดคะเนการเกิดขึ้นของเหตุการณ์ เหตุการณ์ในชีวิตประจำวัน บางเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างแน่นอน บางเหตุการณ์ไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน หรือบางเหตุการณ์อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ แล้วอย่างนี้เราจะคาดคะเนการเกิดขึ้นของเหตุการณ์ได้อย่างไร
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งนะคะ ตอนนี้นักเรียนอยู่ชั้นอะไรกันคะ
ป.5
อยู่ป.5 ปีหน้าคิดว่าจะได้อยู่ชั้นป.6 ไหมคะ
คิดค่ะ
ใครไม่คิดบ้างไหมคะ เงียบ แสดงว่า ไม่ค่อยแน่ใจนะ เพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรายังคาดคะเนไม่ได้ นะคะ
ค่ะ
อาจจะมีบางคนได้ขึ้นชั้นป.6 หรือบางคนก็ อาจจะไม่ได้ขึ้นชั้น เพราะเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดเราก็ต้องคาดคะเนว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่า นี้เรามาฝึกการคาดคะเนดีกว่านะคะว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เราจะสามารถคาดคะเนคำตอบได้อย่างถูกต้องได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวครูจะมี เกมแรกให้เรียนดูนะคะ ครูจะมีภาพ เกมนี้ชื่อว่าเกมจับคู่กำเนิดสัตว์โลก แล้วก็จะมีสัตว์โลกคือ มี
ปลา
ปลาอะไรคะเนี่ย
ปลาทูค่ะ
มีปลา มี
ไก
ไก่
่
มี
มีแมว
ครูติดไว้ตัวไหมคะ มีคนร้องเสียงแมวด้วย มีภาพ
มีฉลาม
อันนี้คือภาพสัตว์ใช่ไหมคะสี่อย่าง ตอนนี้ กำเนิดของมันลูกมันจะออกมาเป็นอะไรนะ ครูติดสลับไปเลยนะคะ อันนี้เป็น อันนี้เป็น
ไข่ปลา
อันนี้เป็น
ไข่ไก่
อันนี้เป็น
ลูกแมว
เราลองจะให้มาจับคู่ดู ถ้าครูหยิบภาพ ไก่ขึ้นมา
ก็ต้องหยิบไข่
เดี๋ยวครูให้ หนูมาหยิบ ไก่ก็จะถึงไหมคะเนี่ยไม่ชี้เดี๋ยวครูหยิบให้ ไก่ออกลูกเป็น
ไข่
ไข่ถูกต้องไหมคะ
ถูก
ถูกต้องเก่งมากค่ะไก่ออกลูกเป็นไข่เสมอเลยใช่ไหมคะ นะคะเพราะฉะนั้น ยกมือยังไม่ถามเลย <laughs> นะคะอ้าวไก่ว่าเป็นไข่จับคู่ไว้ตรงนี้นะคะไก่ออกลูกเป็นไข่
ค่ะ
ปลาทู
ต่อไปแมว
แมว
แมวออกลูกเป็นอะไรคะ
เป็น
เอ๊ะไข่วันนี้ไข่ยังไม่ตอบคุณเลยอ่ะคุณมา แมว
ลูกแมว คนนี้ดิ
อันนี้ใช้ความรู้วิชาวิทยาศาสตร์มาช่วยถูกไหมคะ
ค่ะ
แมวออกลูกเป็น
แม
ลูกแมวลูกเป็นลูกแมวลูกเป็นตัวเป็นลูกแมวถูกไหมคะเก่งมากอ่ะจับคู่กันไว้
ว ค่ะ
ไข่ปลา
ต่อไปปลา ปลาฉลามออกลูกเป็นอะไรนะ
ไม่เอาปลาฉลาม
อ่ะดูค่ะ ปลาฉลามออกลูกเป็นอะไรคะ ฮะ ตัวอยู่ไหนคะ
เราจะเอาไข่ปลา
เป็นฉลามเป็นลูกเป็นตัวเพราะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกเป็นออกเป็น
ออก
แต่เราก็ไม่ได้แล้ว
ลูกเป็นตัว
ปลาฉลามเลี้ยงลูกด้วยนมหรือเปล่า ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นสัตว์แค่ออกลูกเป็นตัว
ปลาฉลามเพื่อนเพื่อนว่าถูกไหมครับออกลูกเป็นตัวถูกไหมคะ
ถูก
ปลาฉลามเป็นปลาลักษณะพิเศษ คือมันจะออกลูกมาเป็นตัวเลยไข่มันอยู่ในท้องแม่ นะคะพันก็ออกลูกเป็นตัวเก่งนะเนี่ยวิชาวิทยาศาสตร์ต้องได้เต็มด้วยใช่ไหมคะ
ตัว ค่ะได้ค่ะ
ได้ท็อปเลยนะคะแล้วถ้าปลาทูล่ะคะ
ปลาทูก็เป็นไข่
อ้าวเหลือไม่รู้จับแค่ปลาทูออกลูกเป็น
ไข่
ไข่นะคะออกลูกเป็นไข่
กินไข่ปลาเจ้ามาแล้วยังกิน
แสดงว่าเรียนเก่งนะคะ จับคู่ กำเนิดสัตว์โลกได้เก่งมากเลยเพราะฉะนั้นครูจะ หยิบมาทีละคู่ ถ้าสมมติว่า ไก่ ออกลูกเป็น
ไข่
เอาออกลูกเป็นอะไรดีไก่
ไข่
ไก่ออกลูกเป็น
ไข่
ไข่
เรามาลูกเจี๊ยบ
จริงไหมคะ
จริง
ออกลูกเป็นไข่เสมอเลยถูกไหมคะมีไก่บ้านไหนออกลูกเป็นตัวไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีเพราะฉะนั้นไก่ออกลูกเป็นไข่ เราจะเรียกสิ่งที่ เกิดขึ้นนี้ว่าเรามันเกิดขึ้นอย่าง
แน่นอน
ไก่ออกลูกเป็นไข่นะคะ ถ้าครูเปลี่ยนใหม่ล่ะเอาแมวบ้างแมว เอาไข่ไหนมาดีนะเอาแมว เอาแมวคู่กับไข่อันนี้
ไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
ได้ไหม แมวออกลูกเป็นไข่ไหมคะ
ไม่
ไม่เกิดขึ้นอย่าง
ต้องตอบว่าไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
แน่นอน รู้แล้วแมวที่ไหนแมวบ้านไหนออกลูกเป็นไข่ไหมคะ แล้วแมวก็ต้องฟักไข่ถูกไหมเพราะฉะนั้นแมวไม่ออกลูกเป็นไข่หรือครูเอาภาพไข่นี้มา ได้ไหม
ไม่ได้
ก็ไม่แน่นอนไข่นี้เป็นของไก่เขานะเกิดขึ้นแน่นอน
ก็ไม่เกิดขึ้น
เอ๊ะแล้วมันมีตัวหนึ่ง ปลาครูเขียนปลาไว้เฉยๆ มุดครูวาดรูปปลาก็ได้วาดรูปปลาไม่รู้ปลาอะไรนะเนี่ยปลายิ้มนะ คะ ครูวาดรูปปลาครูถามว่านักเรียนจะเอาภาพอะไรมาติดเนี่ย
เอาเป็นรูปปลาฉลาม
เอาเป็นอะไรคะ
เอารูปปลาฉลามรูปปลาทู
ฉลามไม่ใช่ปลา
มีลูกอะไรใส่ได้ไหม มันเป็นไข่ได้ไหม
ได้ เป็นได้ทั้งตัวค่ะ
ครูเขียนปลาเฉยๆครูเขียนปลาเฉยๆครูไม่ได้บอกปลาอะไรปลานี่ ออกลูกเป็นอะไรไม่ทราบเราก็จะบอกว่าอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ถูกไหมคะเพราะว่ามันจะเป็นไข่หรือมันจะเป็นตัวเราไม่เจาะจง แต่ว่าเมื่อไหร่เราเปลี่ยนรูปจากปลาตัวนี้เป็นปลาฉลามขึ้นมา
ไม่แน่นอน
เป็นปลาฉลามขึ้นมา ออกลูกเป็นไข่ใช่ไหม
ไม่ได้
ครูใช้คำนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ ปลาฉลามส่วนใหญ่ปลาฉลามส่วนใหญ่จะออกลูกเป็นตัวมีฉลามบางอย่างก็ออกลูกเป็นไข่เหมือนกัน เพราะมันก็อาจจะเกิด ขึ้นหรือไม่ก็ได้
ก็ได้
นะคะเพราะฉะนั้นต้องเป็นตัวแล้วก็เอาตัวมาใส่ส่วนใหญ่ใช่ไหมแล้วก็เอาตัวมาใส่ ตอนนี้รู้จักสามคำยังคะ
รู้จักแล้วค่ะ
รู้จักสามคำแล้วอ่ะไข่ใส่ไปก่อนเดี๋ยวเขาบอกไม่เกิดขึ้นแน่นอนมีคำว่าเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ
ไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
ไม่เกิดขึ้น
อย่างแน่นอนค่ะแล้วก็
และอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่
ก็ได้
รู้จักสามคำนี้เป็นการคาดคะเนจากข้อเท็จจริงเหตุการณ์พวกนี้มันเคยเกิดมาแล้วหรือยัง
เคยแล้วค่ะ
เคยเกิดมาแล้วเพราะมันเป็นข้อความจริงเหมือนพระอาทิตย์ก็ขึ้นทางทิศตะวัน ออกเสมอแล้วก็ตกทางทิศตะวันตกอันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะคะที่เรารู้อยู่แล้วเพราะมันเราจะรู้ว่าเกิดแน่นอนไม่เกิดแน่นอนหรืออาจจะเกิดหรือไม่ก็ได้แต่ครูจะให้เรียนลองคาดคะเนเหตุการณ์จากสิ่งที่ยังไม่เกิดโดยเกมต่อไปนะคะ เกมต่อไปชื่อว่าเกม อะไรแน่นะคะ อะไรแน่ ครูติด3คำไว้ก่อนดีไหมนักเรียนจะได้จำได้ เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
ขึ้นอย่างแน่นอน
ตรงไหมคะตรงไหมคะ
ไม่เกิดอย่างแน่นอนอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้
ครูก็จะมีแบ่งกลุ่มเป็น1 2 3 4 4 กลุ่มแต่ละกลุ่มก็จะได้ ข้อความ3คำเนี่ยนะคะ3ข้อความนี้นะคะกลุ่มที่1กลุ่มที่2กลุ่มที่3กลุ่มที่4ทุกคนจะได้นะคะ นักเรียนต้อง ชูบัตรขึ้น ถ้าครูถามคำถามเนี่ยต้องตอบว่าเกิดขึ้นอย่างแน่นอนไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนหรืออาจจะเกิดหรือไม่ก็ได้ครูมีกล่องหนึ่งใบ ครูก็จะมี ลูกบอลสี
ส้ม
ส้มใส่ไปทั้งหมด ใบที่1 2 3 4 5 6 7หายไปไหนหนึ่งใบพอไหมคะ8มีทั้งหมด8ใบอ่ะครูถามคำถามแรก ครูหยิบลูกบอลขึ้นมาหนึ่งใบ โอกาสที่จะได้ลูกบอลสีขาว ยังคิดว่า ชูชูชูไม่เกิดขึ้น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 แน่ ถูกไหมเอาครูหยิบ สีขาวมีไหมคะ
ไม่มี
ทำไมถึงไม่มีสีขาวใครตอบ
เพราะว่าเราใส่ในสีส้มค่ะ
เก่งมากมันมีแต่สีส้ม
ในกล่องก็ไม่มีสีขาว
ขืนหยิบสีขาวขึ้นมาแล้วครูแอบเอาไปใส่แน่นอนมีแต่สีส้มถูกไหมคะ
มีแต่สี
เพราะฉะนั้น
8 ลูก
ก็ไม่มีสีขาวไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนเอาใหม่คำถามที่สอง ถ้าครูหยิบ ลูกบอลขึ้นมาสองใบ โอกาสที่จะได้ลูกบอลสีส้ม ทั้งสองใบ
มีแน่นอน
หยิบสองใบได้สีส้มทั้งสองใบตอบ
เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
เกิดขึ้นอย่างแน่นอนเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครูนี่ตอบว่า เพราะอะไรคะทำไมถึงตอบว่าอาจจะเกิดหรือไม่ก็ได้ ตอบอะไรคะ
เพราะว่ามันมีทั้งสีส้มและสีเขียวเราอาจจะเผลอไปหยิบสี
ตอนนี้ครูใส่สีเขียวเมื่อไหร่เนี่ยครูใส่สีส้มอยู่
มันยังใส่
ยังไม่ใส่เลยค่ะ ครูยังไม่ใส่ตอนนี้ครูใส่แต่สีใดคะ ครูใส่แต่สีส้มเพราะฉะนั้นคนที่ตอบว่าเกิดขึ้นหยิบทั้งสองใบก็เป็นสีส้มทั้งสองใบแน่นอนเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
สีส้มค่ะ แน่นอน
นะคะเก่งมาก เมื่อกี้ครูมีสีส้มใช่ไหมคะตอนนี้ครูมีลูกบอลสีเขียว
เขีย
ครูจะใส่ลูกบอลสีเขียวเพิ่มไป 1
ว 1 ลูก 2 ลูก
2
3 ลูก 4 ลูก 5 ลูก
5 ลูก ตอนนี้ทั้งในนี้มีทั้งลูกบอลสี
สีส้มและสีเขียว
ส้มและสี คราวนี้ครูจะสุ่มหยิบนะคะ ออกมาหนึ่งลูก ครูจะสุ่มหยิบหนึ่งลูกนักเรียนคิดว่า โอกาสที่จะได้หยิบ
เพราะมันเหลือแค่
ลูกบอลได้สี เขียว ตอบอะไรคะ อาจจะเกิดหรือไม่ก็ได้
อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ
เก่งมากค่ะ
ใช่ใช่
ครูหยิบขึ้นมาอ้าว
สีส้ม สีส้ม
เป็นสีส้มเพราะฉะนั้นอาจจะ
อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้
ทำไมถึงตอบว่าอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้
เพราะว่า ในกล่องมันมี
ทีละคนนะทีละคน สิคุณตอบทำไมถึงว่าอาจจะเกิดหรือไม่ก็ได้ เพราะในกล่องมันมีทั้งสองสีใช่ไหมคะโอกาสอาจจะได้สีใดสีหนึ่งดีมากเราสุ่มหยิบโดยไม่ได้ดูใช่ไหมคะ คราวนี้นักเรียนคิดว่าโอกาสที่เราจะหยิบเนี่ย ได้สีอะไรมากกว่าคะ
สีส้มค่ะ
สีส้ม
สีส้มมีใครตอบสีเขียว ทุกคนตอบสีส้มหมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทำไมถึงคิดว่าสีส้มจะได้มากคะ
เพราะจำนวนลูกบอลสีส้มมากกว่าลูกบอลจำนวนสีเขียวครับ
มันมี เท่าไหร่คะ
8 ลูกครับ
8 ลูกแต่สีเขียวมีแค่
5 ลูกครับ
5ลูกเพราะฉะนั้นก็โอกาสจะหยิบได้สีส้มมี
มากกว่า
มากเราลองทดสอบดูไหมคะว่าจริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
ครูลองเขียนส้มกับเขียวดู
นี่ถึง5 ลูกร้อย
นะ สีส้ม
8สีส้มมี8ลูก
สีเขียว
สีเขียว5ลูก
เรามาเขียนรอยขีดดูนะ หยิบ สุ่มหยิบครั้งที่สี่ สีส้มอีกแล้วแสดงว่า เราหยิบสีส้มได้มากกว่าเพราะสีส้มมีจำนวน มากกว่า นักเรียนเก่งมากในการคาดคะเนเหตุการณ์นะคะตอนนี้รู้จักคำสามคำเรียบร้อยนะคะ
ไม่จากแล้วค่ะ
เกิดขึ้นแน่นอน
ไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้
หรืออาจ เก่งมากค่ะเอาเกมต่อไปอันนี้เก็บก่อนนะคะอันนี้เก็บก่อน ครูจะมีภาพดารามีภาพณเดชน์1ภาพ2ภาพณเดชน์มีเยอะมากเลยใช่คะ
ค่ะ
4ภาพณเดชน์มี4ภาพมีณเดชน์แล้วก็ต้องมีใครคะ
ยาย่า
เพราะเขาสนิทกันใช่ไหมคะ ยาย่ามี1 2 3แล้วก็มีดาราผู้ชายคนหนึ่งที่
บอยปกร
บอยปกรณ์แหมยังไม่เห็นรูปไปติดเลยนะคะบอยปกรณ์ก็มี2ภาพ
ณ์
แล้วก็คิมเบอรี่ มี1ภาพ
ใครอ่ะ
ตอนนี้มีทั้งหมดกี่ภาพคะ ทั้งหมด4 5 6 7 8 9 10
10ค่ะ
เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนลองคาดคะเนดูนะ โดยครูจะมีเกมมีกระดาษให้นักเรียนนะคะ กระดาษ นี้จะมีชื่อ ดาราอยู่4ชื่อ เดี๋ยวครูจะปิด ความหน้าไม่ให้เห็นรูปนะคะแล้วครูก็จะหยิบทีละใบหยิบทั้งหมด5ครั้ง เพราะนักเรียนต้องคาดคะเนว่าใน5ครั้งเนี่ย จะออกภาพใคร กี่ครั้ง โดยนักเรียนจะทำเครื่องหมายวงกลมไว้ข้างหลังเช่นใน5ครั้งนักเรียนคิดว่าณเดชน์ออกครั้งเดียวนักเรียนก็ทำวงกลมไว้1อัน นักเรียนคิดว่ายาย่าออก2ครั้งก็ทำไว้2อัน นะทำวงกลมไว้หลังรูปทำได้หมดกี่วงคะ ครูจะเปิดทั้งหมด5ครั้งเรียนทำได้กี่วงคะ5วงเท่านั้นนะคะเพราะเราต้องเดาคาดคะเนว่าเอ๊ะเราจะ ให้ใครนะออก กี่ครั้ง แล้วเดี๋ยวพอครูเปิดแล้วถ้าครูเปิดแล้วออกมาเป็นภาพณเดชน์แล้วเรียนมีวงไว้ที่ณเดชน์เนี่ยก็กากบาทในวงกลมไปเลย
ค่ะ
เข้าใจไหมคะเข้าใจไหม สมมุติครูมีคำว่าณเดชน์ เห็นไหมณเดชน์ แล้วครูทำวงไว้สมมติครูว่าณเดชน์ออกแน่เลย5ครั้งณเดชน์ออกแน่เลยครูก็ทำวงไว้1 2 3 4 5ครูทำอย่างนี้ครูไม่รักคนอื่นเลยรักณเดชน์คนเดียว เกิดหยิบมา5ครั้งออกณเดชน์ครั้งที่1แล้วก็กากบาทครั้งที่2ครั้งที่3กลายเป็นคนอื่นกาได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ นะเดี๋ยวเราจะมานับจำนวนว่านักเรียนได้กากบาททั้งหมดเนี่ยกี่ครั้งใครคาดคะเนได้ใกล้เคียงแม่นยำได้ถูกทั้ง5ครั้งเลย นะคะ อันนี้ลองคาดคะเนดูนะคะ ครูแจก1ใบ ทำวงกลมเลยค่ะทำวงกลมเลย ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้าย โอ้ยมีคนเรียกย่าย่าย่า ย่าที่บ้าน ภาพสุดท้ายครูขอภาพกลางเลย ภาพกลางนี่เลยนะ กินหญ้า
ไม่เอา
ภาพสุดท้าย
เย้
สรุปว่าครูขอเปิดนะคะทั้งหมดเลยนะคะ อ้าวยาย่าอยู่นี่สองคนเลย นะคะณเดชน์อยู่นี่ เกมอยู่คนเดียวตรงนี้เลย เพราะฉะนั้น ครูถามว่าโอกาสที่ครูหยิบครั้งละหนึ่งใบเนี่ย อาจจะเกิดอาจจะเปิดภาพได้ภาพ ใครก็ได้ใช่ไหมคะเพราะมันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้เพราะมันมีทั้งหมดคนทั้งหมดกี่คน
สี่
สี่นะคะสี่แต่ว่าโอกาสที่ใครจะเปิดได้มากที่สุด ภาพใครจะเปิดได้มากที่สุดคะณเดชน์เพราะว่าณเดชน์มีเท่าไหร่
สี่
สี่นะคะสี่นะคะเพราะฉะนั้นใครเลือกณเดชน์มากสุดคะ แสดงว่านักเรียนหัดคาดคะเนโดยใช้ข้อมูลเป็นหลักถูกไหมคะใช้ข้อมูลว่าณเดชน์มีมากณเดชน์ต้องออกแน่นอนเลยนะคะ
หนูออกณเดชน์
ส่วน ใครคิดว่าจะออกเป็นอันดับสองคะใครจะเปิดได้มากอันดับสอง ยาย่ามีสามใครคิดว่าน้อยที่สุดที่จะออกได้ ทำไมคิมเบอรี่เขาน้อยสุดคะ
เขามีรูป
เขามีอยู่ภาพเดียวเพราะฉะนั้นนักเรียนก็แสดงว่านักเรียนคาดคะเนเหตุการณ์โดยเดาเปล่าคะเนี้ย
ไม่ค่ะ
เดาแบบมีหลักเกณฑ์ไหม
ต้องคาดคะเน
เดาแบบคาดคะเนแบบมีหลักเกณฑ์ใช่ไหมคะว่าอย่างน้อยเราดูข้อมูลเป็นหลักว่าข้อมูลอันไหนเยอะเราก็ เลือกอันนั้นมากที่สุดเพราะฉะนั้นวันนี้ครูว่านักเรียนคงมีความรู้ในเรื่องการคาดคะเนเหตุการณ์เก่งขึ้นมากนะคะต่อไปอนาคตก็จะสามารถคาดคะเนเหตุการณ์ต่างได้นะคะ เพราะฉะนั้นครูขอสรุปนะคะวันนี้เราเรียนไปเราจะเรียนว่าการคาดคะเนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นเราจะใช้คำสามคำคือ
เกิดขึ้นอย่างแน่นอนไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
เกิดขึ้นอย่าง
เกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้
นะคะสามคำนี้จำนะคะเอาไว้ใช้ในการคาดคะเนเหตุการณ์ ที่เราจะเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรานะคะครูขออวยพรให้ทุกคนขึ้นไปอยู่ชั้นป.6 อย่างแน่นอนนะคะวันนี้ก็ครูก็มี แบบฝึกหัดให้เรียนทำนะคะเล็กน้อยอันนี้ก็คล้ายๆเกมที่เล่นไปนะคะ ทำแบบฝึกหัดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูซิว่าทำได้ไหม เป็นไงคะแบบหัดยากไหมคะ
ไม่ยาก
ไม่ยาก
ค่ะ
แบบหัดที่ครูให้ก็เป็นสถานการณ์ต่างๆที่นักเรียนสามารถคาดคะเนคำตอบได้นะคะว่าอาจจะเกิดขึ้นแน่นอน
ไม่เกิดขึ้นอย่าง
เกิดขึ้นอย่างแน่นอนไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนหรืออาจจะเกิดหรือไม่ก็ได้เพราะฉะนั้นในชีวิตประจำวันเราสามารถเอาคำสามคำนี้ไปใช้ในการคาดคะเนเหตุการณ์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นนักเรียนจบป.6 นักเรียนก็ต้องไปเข้าโรงเรียนใหม่เป็นโรงเรียนเข้าม.1 ถูกไหมคะ
ค่ะ
เรียนก็ต้องไปจับฉลากถูกไหม
ค่ะ
เพราะในการจับฉลากเข้าโรงเรียนใหม่ โอกาสที่เราจะได้เข้าโรงเรียนใหม่เนี่ย เป็นไงคะ
อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ค่ะ
อาจจะเกิด ก็แสดงเรียนคาดคะเนได้นะคะว่าจะใช้คำใดเพราะฉะนั้นครูก็หวังว่านักเรียนจะเอาความรู้นี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะสามคำนี้จำไว้นะคะ
ค่ะ
นะคะวันนี้ครูก็พอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอกาสที่เหตุการณ์หนึ่งๆจะเกิดขึ้น เหตุการณ์นั้น อาจเกิดขึ้นอย่างแน่นอน อาจเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ หรือไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน